ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
สำหรับที่ชุมชนอัมพวาเนี่ยครับต้องต้องเรียนตรงๆว่าเราก็นำแนวแนวปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาเป็นหลักในการดำเนินการกัน สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ลืมคือความสามัคคีนะครับความสามัคคีกันในที่นี่ความร่วมมือกันนะครับเราก็รักษาสิ่งแวดล้อมทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันนะครับแต่เราก็พยายามจะทำน้อมนำในสิ่งที่เท่าที่เราทำได้นะครับคือความที่จะอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุข คนละนิดคนละหน่อยคนละไม้คนละมือมันก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ท่านก็ทรงเหนื่อยยากกับพวกเรามามากแล้วเนี่ยผมอยากให้พ่อของเราเนี่ยได้ ได้พักนะครับและได้มีความรู้สึกปิติกับคนไทยทั้งประเทศที่ได้เข้ามาช่วยกันพัฒนาบำรุงกันขึ้นมานะครับ บนหน้าที่หรือสิ่งที่ทำได้ครับ มันก็จะประสบความสำเร็จ